สวัสดีครับ วันนี้วันนี่เลย เปิดเทอมของน้องอัควานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำคลิปเปิดเทอมเด็กป.1 นะ นี่น้องอัควาขึ้นป.1 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปปลุกน้องอัควากันครับ น้องอัควายังนอนหลับปุ๋ยหลุยอยู่นู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปปลุกน้องอัควากัน ตอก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  สวัสดี นี่เราเอง สวัสดี เด็กชายณัฐการ บุญยรัตน์ ป.1/1 เลขที่ 11 ตื่นหรือยังคะ ตอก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  โอ้โห โอ้โห ดูเขาตัวโตขึ้นนะครับ คุณดูขาเขาครับ ขาเขายาว ตัวเขายาวเลยนะครับ อัควา วันนี้เนี่ย เราต้องไปโรงเรียนวัดทรัพย์แล้วนะ ขึ้นป.1/1 นะ ถือกระเป๋าล้อลากเลยนะ เป็นพี่ป.1 แล้วนะ อ้าว ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก ตอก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  โอ้โห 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 ดูแล้วดูตัวเขาดิ ตัวเขายาวขนาดเนี้ย ตอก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  เอาแม่จ๋า แม่จ๋ารู้แล้ว แม่จ๋าต้องทำไง แม่จ๋าต้องลงไปดูดดื่มนะ ดูดดื่ม เพื่อนๆ รู้จักดูดดื่มไหม อุ้ย หาย หายไปไหนแล้วเนี่ย หายไปไหนอะเนี่ย ขอแม่จ๋าดูดดื่มทีนึงเถอะ มันต้องงี้เนี่ย หอม ไป อาบน้ำปุ๋ยเลย โอ้โห คุณครับ หลังจากเขาลุกจากที่นอนแล้วเขาอาบน้ำแบบรวดเร็ว เขาเรียกอาบน้ำแบบอะไรนะ อาบน้ำเร็วมาก หันหน้ามามองกล้องด้วย คุณขึ้น ป. อะไร 1 ทับ เลขที่ 1 เหมา 1 มาหมดเลยวะ <laughs> เหมา 1 หมดเลยนะ โอ้โห คนหล่อเขากำลังจะติดกระดุมนะครับโอ้เสื้อตัวเบอเตอร์เลย เสื้อตัวโตเลยนะครับ คนหล่อติดกระดุม เขาเป็นคนเก่งนะครับ นี่นะครับ ขณะนี้เวลา 6:42นะครับ เขาจะไปกินไก่ย่างข้าง
ค่ะ
ทางครับ ของโปรด
ค่ะ
หนึ่งเดียวในใจไก่ย่างข้างทางนะครับอ้าวติดกระดุมค่ะ เก่งแล้วค่ะถอยไปหน่อยค่ะแม่จ๋ามองไม่เห็นค่ะติดกระดุมเม็ดที่สองค่ะ ติดกระดุมเม็ดที่สองค่ะ เขาเป็นคนเก่งนะคะป.1อ่ะมันต้องทำตัวเองได้ช่วยตัวเองได้ให้ได้ให้หมดนะรู้ปะ รู้ไหม เขาถึงจะเรียกว่าเป็นพี่ป.1ถ้าอนุบาลเนี่ยนะมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยนะก็โอเคนะแต่ป.1อ่ะเขาเป็นพี่ละ เขาต้องทำได้นะ
ก็ไปแล้วจักรยานเร็วใช่ไหม
ปั่นรถจักรยานเร็วถอดล้อได้เลยป.1เนี่ย จริงๆ ขอบอก โอ้โหเม็ดที่สองนี่2 ชั่วโมงเนี่ยเสร็จยังเนี่ย โอ้โหก็จะหารูเจอเนี่ย รูมันหายากหาเย็นขนาดนั้นน่ะ นะได้ยัง อุ้ยงานเข้าเล็บยาวอ่ะ โอ้โหกว่าจะได้รูที่สองเนี่ย เอาดัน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 ดีๆเดี๋ยวมันหลุดมาเนี่ย มันเป็นเสื้อใหม่นะครับ มันก็เลยแบบตังดุมมันก็เลยยังแน่นอยู่
มีนี่ด้วย
โอ้โห เอาใจต่อใจต่อเร็ว
อันนี้ตอนนี้ยังไม่มีนะ
กทมนะครับ นักวาเรียนโรงเรียนวัดครับ เรียนเข้าไปลูกถึงลูกจะเรียนโรงเรียนวัด
ครับ
แม่ไม่มีเงินยัดให้ลูกไปโรงเรียนเซน <laughs> โอ้โห สีที่มันเป็นสีดำน่ะ มันต้องอยู่ใต้เท้าเรา
สีสี
ถูกต้องทำถูกต้อง ทำถูกต้องแล้วดึงขึ้นไป วันนี้เขาวันแรกของเด็กป.1นะครับ เรามาลุ้นกันตอนเย็นนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไง เขาก็เก่งนะครับเขาติดกระดุมโอ๊ยกางเกงในสีเขียวไม่แต่กางเกงในสีเขียว <laughs> ใจเย็นๆค่อยๆใส่เราก็ใจเย็นๆไปแม่จ๋าก็ไม่รีบหรอก เอาดึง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 ให้มันสุดสิ
เสร็จแล้ว
ถุงเท้าอ่ะ ดึงไม่ นี่แบบเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเราขี้มันออกมาเนี่ยทำมันสวยๆสองข้างเลยทำข้างนู้นให้สวยเหมือนข้างนี้ อย่าให้มันม้วนเป็นเกลียวๆสิ ให้มันตรงๆมา ดึงมา ให้มันตรงๆ เสร็จแล้วใส่รองเท้าเลย เหมือนที่เราคุยกัน เหมือนที่เราคุยกัน ว่าทำยังไง รองเท้าพื้นสีเขียวเอาเร็ว ทำยังไงก่อน เอามือจับงั้นดันขึ้นไปก่อนปุ๊บแล้วก็สวมเข้าไป นี่ตรงนี้ยังพับกล่องหลองอยู่นี่
ไหน ไม่มีอะ
เนี่ยแม่จ๋าบอกว่าเราต้องดึงตรงนี้ก่อน เนี่ยมันพับอยู่เอาถอดใหม่ก่อนเนี่ยจะจับตรงนี้ไว้หนึ่งอันแล้วก็ค่อยแหย่รองเท้าแหย่เท้าเข้าไป
ไปก็
แล้วก็ค่อยดัน เราจะไปทันเพื่อนเขาไหมเนี่ยว่าจะใส่รองเท้าได้เนี่ยทันเพื่อนเขาไหมเนี่ยวันเนี้ย วาไม่ต้องดึงนี่นะเพราะว่าแม่จ๋าทำไว้ให้แล้วมันจะได้ใส่ได้อ่ะดึงดันเข้าไปปึ๊บ เราอย่าเล่นดิเวลาเราขึ้นห้องเรียนเรา งานงอกเลยนะ อ้าวอีกข้างหนึ่ง แล้วรองเท้าวาเนี่ยมันจะมีรูปดาวติดอยู่เห็นไหม มีรูปดาวนะแล้วชื่อวาจะอยู่ตรงนี้ไหม ถ้าเวลาวาหาไม่เจออ่ะวาก็ดูที่ดาวก่อน
เวลาวางมันออกนิดนึง
เออ
ใช่ไหม
เออ
แต่เพื่อนจะทำเป็นรูปอะไร
ไม่รู้เพื่อนทำรูปอะไรไม่รู้รูปเรารูปดาวสีดำ
เพื่อนจะทำรูปอะไร
นั่นน่ะดิก็ต้องไปคอยดูกันนะ
ก็ว่าใส่รองเท้าสีอะไรด้วยล่ะ มันก็ต้องสีเดียวกันใช่ไหม
สีเหมือนกันหมดอะ รองเท้าทุกคนเขาจะสีเดียวกันหมดแต่ว่าเราต้องจำรองเท้าเราให้ได้
ก็เป็นนิดนึงไงก็เจอดาวแล้วนะ
ของวารองเท้าวามีดาวแล้วก็เขียนชื่ออัควา
ก็หนึ่งก็เห็น
11ด้วยโอเคไหนยืนดิ โอ้โห ถ่ายไปนู้นถ่ายไปนู้น จับเก่งดีๆโอ้ยเด็กชายป.1 โอ้โหยังหล่อเด็กชายป.1
แล้วอาทิตย์ต่อนะ
อะไรโอ้โหนั่นมีแป้งเกาะก้นด้วยหยิบดีๆนะเดี๋ยวมันโดนไอ้นั่นนะเดี๋ยวมันโดนไอ้ที่นั่นเอาพัดลมออกก่อนน่ะพัดลมตรงนั้นน่ะ เออ เอาวางไว้ตรงอื่นไหนเอากระเป๋ามาสิ
หน้าเลยอ่ะ
เอาวาง อย่าลืมนะวิธีการเก็บสายแม่จ๋าบอกกันนะเอาลาก เรียนเข้าไปลูกถึงลูกจะเรียนโรงเรียนวัดซับ <laughs> แม่ไม่มีเงินยัดให้ลูกไปโรงเรียนเซ็นใครเรียก ชะจูแสบชะดุนแสบ ไปแล้วหมุนกระเป๋าให้ชะดุนดูรอบนึงดิ ไป โอ้โหตูดมีแป้งครับ อ่ะเดินฮะเดิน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 ไปเดี๋ยวเราต้องไปรถไฟฟ้ากันนะครับ Let's go ขณะนี้เราพร้อมเดินทางแล้วนะครับเราไปด้วยรถไฟฟ้าสีแดงนะครับ ใครมาครับคุณโต๊ะไฟมาครับคุณโต๊ะไฟก็มาส่งหลานเขาครับเราจะไปกันด้วยรถไฟฟ้านะครับเพราะเราจะต้องไปกินไก่ย่างข้างทางนะครับ โหดูครับดูครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เด็กน้อยครับ ลากขึ้นไป นี่อันนี้ลง แล้วก็ถือนี้ถือนี้ถือตรงนี้ อ่ะไปเดินขึ้น เออ เดินขึ้น โอ้ รอดไหมรอดไหมพี่ป.1รอดไหม โรงเรียนวัดทรัพย์สโมสร ลากมา เป่าลากครับ แต่โหดูหน้าตา จากกันจุ๊บ จุ๊บมากสู้ๆนะลูก ไป สวัสดีครับยังอ่ะ
ผู้ปกครองป.1 นะครับพาน้องมารายงานตัวที่คุณครูประจำชั้นก่อนนะครับคุณครู ยืนรอรับอยู่นะครับ เมื่อท่านรายงานตัวน้องแล้วท่านกลับบ้านได้เลยนะครับท่านกลับบ้านได้เลยท่านกลับบ้านได้เลยนะครับ วันแรกอาจจะมีน้ำตานิดนึง
ขณะนี้เวลา 15:25 น.เดี๋ยวเราจะไปรับน้องอัควานะครับน้องอัควาเลิกบ่าย 3:30 น.เดี๋ยวไปเจอที่โรงเรียนครับดูซิวันนี้น้องอัควาจะ หน้าตาเป็นไงไปเรียนวันแรก เลิกเรียนแล้วครับไปรับอัควากันครับ See you again คุณครูก่อนสวัสดีครับหันไปสวัสดีครับ
มาก
<laughs>
นั้นเลยอ่ะ
ห้องชั้นอะไร อยู่ชั้นอะไร
2
ชั้น2ห้อง
EP
EP เลยนะเก่งนะไปด้วย
สนุกว่าเจอยังมีฟดินด้วย
สนุกมากเลยนะเจอกันที่ไหน เจอกันที่ไหนหุย ดูแต่งตัวในสภาพเลิกเรียน <laughs> ขณะนี้ <laughs> นักเรียนเขาถึงบ้านกันแล้วครับฝนกำลังตกเลยครับ
อาชีพหรือเปล่านะอาชีพ
อัดคลิปอยู่ครับ
มังกรกลับมาเร็วจังอ่ะ ผมออกมาดีแล้ว
อ้าว <laughs> ต้าไฝคุณดูสภาพหลานคุณดิ
เออนี่
ซิปก็ไม่รูด เสื้อก็ลุ่ย รองเท้าก็เชือกก็ไม่ได้ผูก ครบเซ็ต ซิปก็ไม่รูดสภาพเนี่ย
ป๋าบอกแล้วว่าให้ผูกรองเท้า
มังก๊อตเจอน้องไหม เป็นไง
เจอตอนที่ไหนเจอตอนกลับบ้าน
เหรอ
แล้วก็มาไงเนี่ย
มารถ
สภาพดิ รับเหลือ2คนสุดท้าย
รับเหรอ
แล้ววันจันทร์ก็หยุดนะวันจันทร์หยุดนะ
อะไรไปเรียนวันนึง
โหยเนี่ยสัมภาษณ์ก่อนเลยไปโรงเรียนวันแรกเป็นไง
ผมว่าน่าจะ
สนุกจริงเหรอ
แต่ตอนเรียนน่าจะไม่สนุก
สนุกจริงเหรอ
ตอนพักเที่ยงน่าจะ
นี่เราต้องฝากบังก๊อตให้บังก๊อตดูแลน้องด้วยเพราะบังก๊อตอยู่ปอะไร
ป.4
โหบังก๊อตป.4 แล้ว อนุบาลไอวาป.1/1เลขที่ โอเคปิดคลิปดิ สนุกไหม สนุกไหมวันนี้สนุกไหม สนุกไหม
บางป.1บางยังไม่ได้เลขที่1เลยบางได้เลขที่10
ป.1/1 เลขที่11หวยออก11แน่เลยว่ะวา อย่าลืมอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดให้ยามีฟดีด้วยนะ
ให้อัควาดีครับสวัสดีครับ